พาไปเบิ่งสวน
ป๊าด แม่นสวนผู้ใดนี่อ้าย
อันนี้สวนอ้ายเด้ หนองก็มี
เลี้ยงปลาอีหยังนั่นน่ะ
ปลาฉลามพุ้นเด้
อีหยังนี่
หมากนาว หมากนาวฝรั่ง
ฝรั่ง
บักห่าตับมึงเอ้ย
ห่ากินตับกินปอดมึง
ตั๋วเนี่ยบ่ตั๋วเนาะ
ขี้ร้ายก็ขี้ร้าย ไปน้อย
ข้อยบ่ได้ตั๋ว
แม่มึงหากว่า ไป อ้ายสิพาไปเบิ่งสวนอ้าย
ก็พาไปเบิ่งสวน สวนของอ้ายข้อยเด้ ข้อยเป็นลูกน้อง
โอ้ย นี่ นี่
ผู้สาว ลง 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 เดี๋ยวอ้ายสิพาไปเบิ่งสวนมื้อนี้
คือบ่ให้กูนั่งหน้าวะ
นั่นแหละ มานั่งตากแดดให้หยัง โอ้ โอ้
นั่งหน้ามันบ่มืด พวกเจ้าผู้ใหญ่เกิน
กูว่าตัวน้อยๆ หนึ่งนะแสง
ไป เดี๋ยวอ้ายสิพาไปเบิ่งสวน
ป๊าด แม่นสวนผู้ใดนี่อ้าย
อันนี้สวนอ้ายเด้ ถึงว่า เบิ่งเด้อ ถึงอ้ายสิแต่งตัวบ้านๆ แต่เนื้อที่อ้ายของกว้าง
ป๊าด สวนอีหยังนี่น่ะ สวนทุเรียนว่ะ
แม่น อันนี้สวนทุเรียน
แนวมักตัวนี้มักทุเรียนนะ
สิพาไปเบิ่งหนอง ไปเบิ่งมะพร้าวก่อน
มะพร้าว ไป มะพร้าวก็มี หนองก็มี ป๊าด
อันนี้ก็แม่นสวนของอ้ายหมดเลยเด้ อันนี้ต้นมะพร้าวเอามาแต่ต่างประเทศพุ้นเด้นี่
ป๊าด วาสนา
ป๊าด นี่ สวนมะกล้วยก็มีแสง
โอ้
หนองก็มี
เลี้ยงปลาอีหยังนั่นน่ะ
ปลาฉลามพุ้นเด้
ป๊าด
ปลาฉลาม
ไปสิพาไปเบิ่ง
กูอยากกินหูฉลามดิ
ป๊าด บุญลมทับเฮาสองคนเลยอีแสง
นี่ หนองของอ้ายก็มีเด้ ส่วนทางนี้ก็แม่น
ป๊าด อันเลี้ยงปลาหยังแน่นี่
ปลาฉลาม ทางนี้มีปลาฉลาม
ป๊าด อีแสงเฮ้ย
ตัวนั้นจะเป็นปลานิล
เฮ็ดโตดีๆ มึงอย่าตื่นเต้น เฮ็ดผู้ดีผู้ดี
อีแสงมึงเบิ่งสวนยางเรา ป๊าด
ป่ามะพร้าว
มีอันยังบ่หมดเท่านี้เด้ ยังมีสวนหมากนัดแน่
ป๊าด หมากนาวก็เป็นลูกหลายเนาะ
แม่นนี่ หมากอิหยังก็มี เพราะว่าอิหยังก็บ่ต้องซื้ออยู่นำอ้ายอะ สบาย บ่จำเป็นต้องซื้อ อยากได้อิหยังก็ขอ
อุ๊ย อ้าย น้องอยากได้ดอกบัว
อยากได้ดอกบัว เออ ไว้มื้อหน้าก่อนก็ได้ มื้อนี้เอาธุระ เอาแบบเฮามีธุระแฮงเปล่า
อยากจับมันนะ เบิ่งที่ดินนี่กูว่าประมาณ 60 ไร่พุ้นได้นี่กูว่านี่
เฮาตีท้องมันโลด
มึงมาแบ่งกับกูก่อน คนละ 30 ไร่เด้อ
เออ
มาพี่ก่อน มาพี่ก่อน
ตีท้องน้อยมันโลด
มาพี่ก่อน ยังไม่เม็ด
โอ้ยตาย
โอ้ย หมากนาวอีหยังนี่นะ
เป็นตาแซ่บนะ
พันธุ์อีหยังนี่
นั่นแหละ
หมากนาว หมากนาวฝรั่ง
ฝรั่ง
แม่น
ป๊าด เอาแต่ฝรั่งมันน่ะ
นาวฝรั่ง นี่หมากใหญ่เด้
บ่แม่นเด้ กูว่านี่ มะนาวอัน มะนาวก้นด่าง
มะนาวก้นด่างที่ใด มะนาวฝรั่ง อย่า บ่เอา บ่ต้องเบิ่งอันนี้ ไปเบิ่งวันอื่นก็ได้
อ้อยก็มี
มีอ้อยแน่ มีอ้อยให้กินแน่ เพราะว่า
วาสนา
บ่เคยเอาผู้ใดมาเบิ่งเด้ คือว่าเป็นพวกเราเป็นคนแรก
สองคนเป็นคนแรกอีสวย เอามาโลด เอามาโลด คนละ 30 เด้อ
เออ 30
50
มา 50 มา เด้อ มา มา อย่าฟ้าว นี่
อ๋อ สวนหมากนัดอ้ายหวา
แม่น สวนหมากนัดอันนี้นุ้ย
ป๊าด มีฮอดหมากนัด มีฮอดทุเรียน มีครบตัวนี้อีแสงเอ้ย
ครบเลย อันอยู่นำอ้ายอะ บ่มีหยังว่าสิยาก เพราะว่าแนวกินบ่อึด เต็ม อยากกินหยังก็เซาะเอาตามป่าเท่านี้ล่ะ อยู่สวน
แนวนี้แหละสเปคกูอีแสงเอ้ย
สิแล้วเนาะ
ยังมีอีกเด้ ยังบ่หมดเท่านี้ ยังมี
พ่อปู่เบิ่งดวงเด้ ว่ากูนี่น่ะสิได้แบบคนรวยหั้นน่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจอีหยังหั้นเนาะ
ยังบ่หมดเท่านี้ ยังมีสวนทุเรียนแน่ สิพาไปเบิ่งสวนทุเรียนสวนสุดท้าย
ป๊าด ทุเรียน กูว่าส่ำนี้ยังหลาย ยังมีอีกสวนอีกวะนี่
ไป
ไป ไป ไป นี่สวนทุเรียนของอ้ายโคตรกว้างไง ทางนี้ก็มี
อ๋อ
ทางนี้ก็มี
อีแสง
หลาย
บัดนี้กูจะได้เป็นซ้อน้อยกับเจ๊แสงแล้ว
กูคือสิอิ่ม ดีใจ
โอ้ย
วาสนา
ฮะ
เอากุญแจรถไปไว้ไส
แม่นไผนะอ้าย
แจรถแม่ สิไปในเมืองนี่แหม
คนสวนหวา
คนสวนหวา
อันนี้หวา เอ้า อันนี้เจ้าของสวน
เออ
เจ้าของรถ เจ้าของสวน
ตั๋วผู้สาวมาอีกแล้ว
แล้วมึงเป็นไผซั่นน่ะ
เอ้า ก็เป็นลูกน้องเขา
โอ้ย คนสวน คนสวนอ้ายอันนี้ อ้ายสิไปในเมืองนี่
เออ ไป ไปอ้าย ไป
บ่ได้ บ่ได้ดอก อ้ายบอกอ้ายมีเมียแล้ว ไปก่อน
บักห่าตับมึงเอ้ย
ห่าตับกินฟาดมึง
ตั๋วยังบ่ตั๋วเนาะ
ขี้ร้ายก็ขี้ร้าย ไปน้อย
ข้อยบ่ได้ตั๋ว ข้อยก็ว่าข้อยไปตลาด พวกเจ้าขอมานำ
โอ้ย ขี้ร้ายแถมตดเหม็น
เอ้า มึงหากว่า ไป อ้ายสิพาไปเบิ่งสวนอ้าย
ก็พาไปเบิ่งสวน สวนของอ้ายข้อยเด้ ข้อยเป็นลูกน้อง
โอ้ย นี่ นี่
ผู้สาวสมัยนี้ใส่บ่ได้ เฮ็ดเวียกเล็กๆน้อยๆก็บ่ได้ โอ้ย บ่เอาก็ได้วะ อยู่คนเดียว บ่ละก็ไป